ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทั้งในและนอกโลกทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับSnowBrownTVแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะมาเปิดรับคำถามสำหรับทำ Q&A นั่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่มีคำถามอยากจะถามผมและให้ผมตอบใน Q&A ก็สามารถเอามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ ผมจะไม่ตอบใต้คอมเมนต์ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำ Q&A ตอนที่แบบช่องผมถึง 1,000 Subscribe นะฮะ ก็ถ้าอยากให้ผมทำ Q&A แบบเร็วๆก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ก็สำหรับช่องผมเนี่ย ตอนนี้ก็เกือบจะ1,000 sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะฮะ ก็ผมสัญญาเลยว่าถ้าถึง1,000 sub นะผมจะทำคลิป Q&A อย่างแน่นอนฮะ ถึงวันไหนทำวันนั้นเลยฮะ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยนะฮะสำหรับทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์ที่ส่งมาให้ผมนะฮะ ผมจะสัญญาเลยว่าผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เรื่อยๆนะฮะ ก็อยู่กันไปนานๆเลยนะฮะ มีอะไรก็มาคอมเมนต์ติชมกันได้เสมอนะครับผม รับฟังทุกข้อคิดเห็นนะฮะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะฮะ ใต้คอมเมนต์ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบในคลิป Q&A ตอนถึง 1,000 Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ช่องSnowBrownTVพร้อมที่จะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้คุณเสมอนะฮะ ก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้ผมให้ถึง 1,000 Subscribe กันเร็วๆนะครับผม แล้วเจอกันในคลิป Q&A นะฮะ แต่วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะฮะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ1,000 Subscribe นะครับผม